ตลาดมาค่ะแม่จ๋า หนู หนูหนูหนูเหมือนจะ หนูเป็นไข้โควิดหรือเปล่าหนูไม่ได้ใส่แมสนะคะแม่
ทำไมไม่ใส่แมสอ่ะ
หนูเปิดแมสแมสอันแรกมันไม่ค่อยปิดจมูกให้หนูอะค่ะแม่
แล้วมีอาการยังไง
จามค่ะแม่
แล้วทำไงคะเนี้ย
จามต้องกินน้ำค่ะ เพื่อหายค่ะแม่
แล้วมือไปติดเชื้อโรคมาเปล่า
เออ ล้างไปแล้ว
ล้างด้วยอะไร
ล้างด้วย อาการเจ็บคอไงคะแม่
โควิดคืออะไรอ่ะ
โควิดก็คือเชื้อโรคที่คนสามารถกินไม่ได้
มันจะทำไม มันเป็นอะไร
มันจะกัดเอา
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ